<laughs> เรื่องผีผี เรื่องซากขังวิญญาณ ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ นุดีนางแบบสาวสวย เป็นที่หมายปองแก่หนุ่มๆทั่วไป แต่ไม่เคยมีใครได้เป็นคู่ควง หรือคนรักของเธอได้แม้แต่คนเดียว บางคนบอกว่าเธอเลือกมาก ผู้ชายที่เข้ามาจะต้องดี เก่ง และสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ผู้ชายเหล่านั้นก็ถูกผู้หญิงดีๆ ครอบครองไปจนหมดแล้ว ไม่มีใครปล่อยให้หลงเหลือมาถึงเธอ ซึ่งเป็นแค่เพียงนางแบบโนเนม ไม่ค่อยโด่งดังอะไรนัก เพราะเธอเพิ่งเริ่มต้นทำงานเท่านั้น ในแต่ละวัน นุดีออกไปทำงาน เริ่มตั้งแต่บ่ายโมง กว่าจะกลับเข้าบ้านก็เกือบเที่ยงคืน ซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกวัน เธอยังไม่ได้ซื้อรถ อาศัยรถแท็กซี่ หรือว่ารถเมล์ แล้วต่อรถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน ซึ่งอยู่ในสวน แต่เธอไม่กลัว เพราะคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก กลับบ้านตอนกลางคืน ระวังบ้างนะลูก ทุกวันนี้พวกคนใจร้ายมันเยอะ แม่เตือนหญิงสาว หลังจากเธอกลับเข้าบ้านเกือบตีหนึ่ง โดยนั่งแท็กซี่เข้ามา แถวนี้คนรู้จักกันทั้งนั้นค่ะ ไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกค่ะแม่ หญิงสาวยังคงมองโลกในแง่ดี คนเป็นแม่ถอนใจ แล้วกอดเธอจนแน่น คนกันเองหรือคนที่อื่น ทุกวันนี้จิตใจมันชั่วร้ายมากนะลูก อย่าชะล่าใจนัก ถ้านุดีเป็นอะไรไป แม่จะอยู่ยังไง ค่ะแม่ นุดีจะระวังตัวให้มากกว่านี้ค่ะ นุดีพูดจบ ขอตัวไปอาบน้ำ แล้วปิดห้องเงียบ แม่จึงปิดประตูบ้าน ล็อกกลอนอย่างแน่นหนา จากนั้นก็นอนเช่นกันชีวิตของสองแม่ลูกเป็นอย่างนี้ทุกวัน ส่วนพ่อเสียชีวิตไปหลายปี ด้วยเหตุนี้ นุดีจึงรักและผูกพันกับแม่มาก ทุกครั้งที่กลับบ้าน เธอจะซื้ออาหารและขนมมาฝากแม่ นุดีกล้าที่จะเล่าเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้แม่ฟัง รวมทั้งผู้ชายที่มาชอบ แต่เรื่องคนงานก่อสร้าง ตรงปากซอยเข้าบ้าน เธอไม่กล้าเล่า เพราะกลัวแม่จะไม่สบายใจ เกือบสองสัปดาห์ที่แล้ว พวกนั้นมาตั้งแคมป์อยู่ โดยสร้างตึกหลังใหญ่ ทุกคนดีใจที่จะมีร้านใหม่เกิดขึ้น ต่างจากนุดีที่เกลียดพวกคนงาน ทั้งหน้าตาและท่าทางสุดเถื่อน สวยจัง หุ่นดีด้วย เมื่อวานเธอจำได้ ตอนลงจากรถเมล์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วรอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เธอเห็นพวกคนงานยังไม่นอน นั่งอยู่หน้าห้องพักแบบเพิงสังกะสี และเธอก็เห็นพวกมันดื่มเหล้า เพราะมีขวดเกลื่อนพื้น เหมือนพวกนางเอกหนังเอวีที่ข้าเพิ่งโหลดดูเลยว่ะ ไอ้คนงานปากมอมอีกคนพูดผสมโรงขึ้น นุดีโกรธจนตัวสั่น กำมือทั้งสองข้างเข้าหากัน อยากจะด่าแต่ไม่กล้า จำต้องเงียบเอาไว้ อีกทั้งเธอต้องยืนรอรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน นุดีมองตัวเอง และใจไม่ดีเมื่อรู้ว่าสวมกระโปรงสั้น จึงตกเป็นเป้าสายตาของพวกมัน เธอจึงเอากระเป๋าถือมาปิดชายกระโปรงแล้วยืนตัวตรง ไอ้พวกเลว เมื่อไหร่จะตายไปจากโลกนี้เสียทีนะ เธอด่าพวกมันด้วยความเกลียดชัง พวกมันเหมือนขยะ พร้อมที่จะทำเรื่องชั่วๆได้ตลอดเวลา สิ่งที่เธอเห็นเป็นประจำก็คือ คนเหล่านี้จะดื่มเหล้าเมื่อเมาแล้วปากเสีย นิสัยต่ำทรามอย่างนี้ สมควรที่จะไปอยู่ในคุก มากกว่าเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก เงียบสงสัยเป็นใบ้ใช่ไหมวะ ไอ้คนตัวใหญ่ผิวคล้ำ ใบหน้ารกไปด้วยหนวดเครา ยังคงวิจารณ์นุดีอย่างคะนองปาก ซึ่งทำให้เธอหันไปมองพวกมันด้วยความเกลียดชัง มองเราด้วยเว้ย สงสัยจะชอบพี่แน่ๆ จีบเลยสิพี่ ไอ้ลูกน้องจอมสอพลอกลับส่งเสริมลูกพี่ให้ทำในเรื่องชั่วๆ คนอย่างกูไม่ต้องจีบหรอกวะ แค่เพียงมองสบตา คนสวยก็วิ่งแจ้นมาหาแล้ว อย่างว่าคนมีวิชาทำอะไรก็มีชัยไปกว่าครึ่ง นุดีเกือบสิ้นความอดทนกับพวกสันดานถ่อยที่มองเธอเป็นผู้หญิงใจง่าย ให้ตายเถอะ คนอย่างเธอหรือจะสนใจไอ้พวกเศษสวะสังคม เธอเป็นห่วงผู้หญิงอีกหลายคนที่บังเอิญมาพบกับไอ้พวกนรกเหล่านี้ ขณะที่พวกมันกำลังคะนอง สามารถทำเรื่องร้ายๆ ได้อย่างไม่คาดคิด ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ มักถูกกระทำและรองรับกับความรุนแรง ถ้าพวกมันทำร้ายเธอแล้วก็ เธอจะตอบสนองอย่างสาสม แต่เวลานี้เธอไม่กล้าที่จะต่อกรกับพวกมัน เธอกลัวต่อความเถื่อน จึงอดทนและนิ่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้น นุดีไม่กล้าเล่าให้แม่ฟัง กลัวว่าแม่จะเป็นห่วง และเธอก็เลี่ยงที่จะยืนรอรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาจเพราะงานเยอะเกินไป เธอจึงลืมเรื่องคนงานกลุ่มนั้น จนเวลาผ่านไปสองเดือนกว่า เธอเห็นว่าตึกที่ก่อสร้างคืบหน้าไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกไม่นานก็จะเสร็จสมบูรณ์ และคนเหล่านั้นจะได้ไปไปเสียที คืนนั้นนุดีไปเดินแบบให้กับห้องเสื้อชื่อดังที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และจะต้องสังสรรค์กับเพื่อนต่อเล็กน้อย เมื่อเธอเห็นว่าดึกมากแล้ว จึงเดินทางกลับบ้าน โดยเรียกแท็กซี่คันหนึ่งให้ไปส่งที่บ้าน โดยไม่ดูหน้าคนขับ เพราะวุ่นอยู่กับการหาโทรศัพท์มือถือ ตายจริง ลืมโทรศัพท์ไว้กับเพื่อน ทำยังไงดี คุณจะกลับไปเอาไหมครับ เสียงคนขับแท็กซี่ถาม แต่ไม่หันมามอง กลับดึงหมวกแก๊ปปิดหน้า นุดีไม่สนใจ เพราะเป็นห่วงโทรศัพท์ราคาแพง ไม่ต้องหรอก เขาคงกลับบ้านกันหมดแล้ว ครับ หญิงสาวอิงร่างลงกับเบาะ แล้วหลับตานิ่งๆ รถวิ่งมาได้สักพัก ก็มีอาการกระตุก นุดีลืมตา และใจหาย ที่เห็นสองข้างทางมีแต่ความมืด รถเป็นอะไร ว้าย นอกจากไม่มีคำตอบจากมัน ประตูรถถูกเปิดออก แล้วผู้ชายสามคนกระชากเธอลงไปอย่างแรง จนร่างตกลงไปที่พื้น เข่ากระแทกกับหิน เจ็บจนน้ำตาร่วง ช่วยด้วย พวกแกจะทำอะไรฉัน เธอถามด้วยความกลัว ไอ้คนตัวใหญ่หัวเราะชอบใจ มันมองเธอด้วยความกักขระ ยิงนักใช่ไหม เมื่อก่อนมองพวกฉันยังกลับเป็นพวกขยะ วันนี้ละวะ เธอจะได้ผัวเป็นขโยง เว้ย ไม่นะ อย่า ช่วยด้วย ดูดีกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่าไอ้คนชั่วที่ยืนล้อมรอบเธออยู่นี้ คือพวกคนงานก่อสร้าง ปากเสียนั่นเอง พวกมันพากันหัวเราะชอบใจ ที่เห็นเธอกลัว บางคนนั่งลงแล้วกระชากเสื้อที่เธอใส่ออก งานนี้เธอได้ผัวเป็นหมู่เลย แม่คุณเอ๋ย อย่า อย่านะ ช่วยด้วย ดูดีกรีดร้องด้วยความกลัว เธอทั้งดิ้น ถีบ ทุบท้อง แต่ไม่อาจทำให้พวกมันสะดุ้งสะเทือน กลับโถมเข้ามา แล้วลากเธอไปยังข้างทาง ซึ่งเต็มไปด้วยป่ารก จากนั้นมันก็กระทำย่ำยี นุดีเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ซึ่งพวกมันยังไม่หยุด อีกทั้งวนเวียนหลายครั้ง เธอนอนนิ่ง น้ำตาไหลพราก พี่ มันเงียบไปแล้ว เอายังไงดี ก็อย่าให้มันพูด เดี๋ยวพวกเราจะซวย แล้วข้าก็จะกักวิญญาณของมัน เอาไว้ในซากนี้ <laughs> ไอ้คนหัวหน้าจอมโหด พูดจบแล้วคว้าก้อนหินขนาดเขื่อง ขึ้นมาแล้วทุบลงไปตามเนื้อตัวของนุดีเต็มแรง หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว ร้องเสียงดัง รับรู้ถึงความเจ็บปวด เมื่อมันทุบหินต่อไปอีก นุดีหมดสิทธิ์ร้อง ทั้งใบหน้า เนื้อตัว เต็มไปด้วยเลือดสาดกระจาย จนแดงฉาน ร่างเธอแน่นิ่ง พร้อมกับลมหายใจที่หลุดออกไป วินาทีนั้นนุดีรู้สึกอึดอัดและคลานออกจากอะไรบางอย่าง กระทั่งออกมาจนสำเร็จ แล้วยืนมองไปรอบๆตัวทว่าเธอสะดุ้งกับพวกเดนมนุษย์ที่กำลังสวมเสื้อผ้า และเธอใจหาย ยกมือปิดปากที่เห็นร่างของตัวเอง และเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ไอ้นรก พวกแกทำกับฉันอย่างนี้เลยหรือ ตายสิเถอะ นุดีกระโจนเข้าใส่ไอ้คนตัวใหญ่ ยกมือทุบไปบนตัวมันอย่างสุดแรง ทว่ามันกลับไม่สะดุ้งสะเทือน ซึ่งเธอมองมือตัวเองด้วยความงุนงง เฮ้ย กูว่านางนี่มันคงเฮี้ยนน่าดูเลยวะ ไอ้ลูกพี่หน้าโฉดบอกกับลูกน้อง หลังจากสัมผัสถึงลมเย็นๆที่วูบเข้ามาปะทะตัว เราจะทำยังไงดีพี่ ก็ขังวิญญาณมันไว้ในร่างสิวะ ช่วยกันหามันขึ้นมาบนรถ แล้วเอาไปที่บ้านร้างกลางสวน ตรงโน้นน่ะ พวกมันรู้ว่าบริเวณนี้มีอะไรอยู่ตรงไหน มันคงก่อเรื่องชั่วๆจนชำนาญ ซึ่งก็ทำให้นุดีทนไม่ได้ที่จะถูกทำร้าย จึงกระโจนทุบตีไอ้คนชั่วหลายครั้ง แต่ก็เหมือนเดิมไม่อาจทำอะไรได้ จนกระทั่งซากที่ไร้วิญญาณของเธอถูกนำไปไว้ในบ้านร้างที่อยู่กลางสวน ห่างไกลจากสายตาผู้คน และไอ้คนหัวหน้าก็ท่องคาถาด้วยเสียงสูงๆต่ำๆ โอ๊ย ทำไมถึงร้อนอย่างนี้นะ อย่า อย่า ไม่ อย่าทำฉัน นุดีร้อนวูบวาบไปทางตัว และความร้อนทวีมากขึ้นทุกที พร้อมๆกับร่างของเธอ ถูกดูดเข้าไปในร่างที่ไร้วิญญาณ ทั้งแน่น อึดอัด และหนาวจนสั่นสะท้าน ช่วยด้วย อย่าขังฉันเอาไว้อย่างนี้ แม่จ๋า ช่วยหนูดีด้วย หนูดีร้องด้วยความกลัว และนึกถึงแม่ ขอให้ท่านช่วย ให้ออกไปจากร่างแข็งทื่อ แล้วรอเวลาเน่าเปื่อย ส่วนพวกคนชั่ว พากันกลับไปแล้ว ทิ้งให้ดวงวิญญาณนุดี ทนทุกข์ทรมาน และกรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่า การหายตัวไปอย่างลึกลับของนุดี ทำให้แม่เป็นทุกข์ และออกตามหาจนกระทั่งไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยตามหา แต่ไม่เจอทุกคนลงความเห็นว่าเธอคงมีอันเป็นไป เวลาผ่านไปดวงวิญญาณของนุดี ยังคงคล่ำครวญอยู่ในซากโครงกระดูก แม้ว่าจะพยายามออกไป แค่ไหนก็ไม่สำเร็จ จึงได้แต่ทนทุกข์อยู่อย่างนั้น เธอรอให้มีปาฏิหาริย์พาดวงวิญญาณออกไปจากซากของตัวเอง ถ้าหากวันนั้นมาถึง เธอจะตามฆ่าพวกคนชั่วให้หมด นุดีนอนในซากอย่างสิ้นหวัง แต่ก็ได้ยินเสียงเด็กๆหลายคนใกล้เข้ามา เธอดีใจว่าอาจจะมีโอกาสหลุดออกไปจากขุมนรกเสียที ช่วยฉันด้วย เข้ามาในบ้านสิ เข้ามา เธอตั้งจิตดลใจให้เด็กซนทั้งสามเข้ามาในบ้าน และก็สำเร็จเมื่อเจ้าหนูทั้งหมดวิ่งพรวดเข้ามาแล้วชะงัก เฮ้ย นั่น ผี เจ้าคนผมจุกสะดุ้ง เบรกจนตัวโก่ง เมื่อเห็นโครงกระดูกกองอยู่ที่พื้นบ้าน ซึ่งมีฝุ่นเกาะจนหนา และเพื่อนอีกสองคนกระโดดกอดกันด้วยความกลัว ผี ผี ช่วยด้วย เด็กผมจุกเกิดอาการช็อกจนไม่อาจควบคุมสติได้ ร่างเล็กๆวิ่งวนรอบๆห้อง แล้วเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนส่วนหัวกะโหลก จนกระดูกกระจาย ว้าย ผี เพ่นเถอะพวกเรา เด็กทั้งสามตะโกนโหวกเหวก แล้ววิ่งออกไปจากบ้านร้างด้วยความกลัวสุดขีด ขณะที่ดวงวิญญาณของนุดีพุ่งพรวดออกจากโครงกระดูก เธอแสยะยิ้ม พลังแห่งความแค้นที่สะสมเอาไว้ ทำให้เธอจะต้องฆ่าพวกมันให้หมดทุกคน นุดีตวัดดวงตาแดงฉานไปยังแคมป์พักคนงาน <laughs> พวกแกจะต้องตาย พร้อมๆกับควันขาวพวยพุ่ง ออกไปจากบ้านร้าง จุดหมายคือจัดการกับพวกคนชั่ว ให้ตายตกไปตามกัน คืนนั้นพวกเดนคนนั่งดื่มเหล้าอยู่ในห้องพัก เมื่อเมาได้ที่ก็เคาะหม้อไหแหกปากตะโกนร้องเพลง โดยไม่เกรงใจผู้คนที่กำลังหลับอย่างมีความสุข เฮ้ย จะแหกปากทำไมกันวะ มันดึกแล้วนะเว้ย ใครบางคนตะโกนจากที่พัก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ไอ้คนเลวทั้งหมดพากันหันไปมองด้วยสายตาไม่พอใจ คนกำลังสนุก ดันมีมารผจญ เก็บมันดีไหมวะ ไอ้ดำร่างใหญ่กระชากเสียงด้วยความโกรธ ลูกน้องเลวพากันปรบมือ เอาเลยพี่ เก็บมันเลย แล้วสะกดวิญญาณ เอาไว้ให้เหมือนนางสวยนั่น โอ้ มันสะดุ้ง เมื่อมือใหญ่ของลูกพี่ตะปบปิดปากเอาไว้ หุบปากนะ เดี๋ยวพ่อมึงก็ได้แห่มากันหมดทั้งโรงพักหรอก ปากลำโพงนักนะ เพื่อนร่วมแก๊งสำทับ เท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำให้เจ้านั่นไม่พอใจ มันดึงมือลูกพี่ออก แล้วมองหน้าทุกคนด้วยดวงตาวาววับ ลุมฆ่าหรือวะ มันกระชากมีดปลายแหลมออกมาจากฝักที่เหน็บข้างเอว ทุกคนสะดุ้งวงแตกฮือ เฮ้ย อะไรวะ มึงบ้าไปแล้ว วางมีดลงเดี๋ยวนี้นะ ฆ่าลูกพี่เองนะเว้ย ไอ้ลูกพี่ตะโกนเสียงดัง บอกให้คนนั้นวางมีดลง ข้าไม่สนว่าเองเป็นใคร ข้าทนมานานแล้วเว้ย มันพูดพลางมองทุกคนด้วยดวงตาเป็นประกายวาววับ แล้วกำมีดไว้แน่น จากนั้นตวัดส่วนปลายแหลมคมไปมา เพื่อนอีกสามคนทำท่าจะลุกขึ้นทว่าไอ้คนบ้าเลือดจ้วงมีดใส่อกไอ้สามคนด้วยความเร็ว พร้อมกับร่างผงะล้มหงายหลัง และกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ไอ้นี่มึงบ้าไปแล้ว รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ลูกพี่ผิวดำพูดปากคอสั่น ดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว และมองหาทางหนีทีไล่ ข้ารู้ว่าทำอะไรอยู่ ไอ้นรก เสียงมือมีดเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงผู้หญิง ลูกพี่ที่อ้าปากค้าง ใจหายวาบ นึกถึงเหยื่อสาวที่มันกับลูกน้องกระทำย่ำยี แล้วสะกดดวงวิญญาณกักขังไว้ในเรือนร่าง ฮะ นี่เธอเองหรือ หลุดออกมาได้ยังไง กลัวใช่ไหมไอ้ชั่ว งั้นแกไม่รอดแน่ ร่างมือมีดกระโจนเข้าหา เงื้อมีดขึ้นสูง เตรียมจัดการกับไอ้โหด แต่มันยกมือพนม ทำท่าจะสวดคาถา <laughs> คิดหรือว่าคาถาของเองจะทำข้าได้ นี่แน่ วิญญาณอาฆาตของหญิงสาว มองไปที่ราวตากผ้า ซึ่งมีผ้าถุงเก่าๆตากอยู่ แล้วใช้พลังจิตทำให้เกิดลมพัด เอาผ้าผืนนั้นปลิวเข้ามาใกล้ๆ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ผ้าผืนนั้นครอบลงบนหัวมัน คาถาสายดำเสื่อมทันที พร้อมกับมีดในมือของคนเลว ตวัดลงไปที่คอหนาดำเต็มแรง เลือดพุ่งกระฉูด เต็มใบหน้าไอ้มือมีด <laughs> ถึงเวลาของแกแล้วสินะ นุดีหัวเราะชอบใจ เมื่อเห็นคนชั่วตายเกือบหมด และเหลือไอ้มือมีดคนเดียว เวลานั้นสติกลับคืนมา มันตกใจที่เห็นศพพรรคพวกตายเกลื่อนกลาด และมันกำลังเงื้อมีดจนสุดแขน ไม่ อย่า อย่า ช่วยด้วย มันร้องด้วยความกลัว เมื่อรู้ว่ากำลังถูกอำนาจผีบังคับให้แทงตัวเอง แต่วิญญาณแค้นของนุดียังคงบังคับมันให้ปักปลายมีดลงที่ท้องจนมีดมิดด้าม เออเออ <laughs> คนชั่วจะต้องได้รับกรรม วิญญาณนุดีมองไปที่ร่างไอ้คนสุดท้ายที่ล้มลงขาดใจตาย โดยมีมีดปลายแหลม ปากจนมิดเหลือแค่เพียงด้าม ที่ชุ่มไปด้วยเลือดแดงฉาน